สุขภาพดีกับสามหมออารมณ์ดี โดยนายแพทย์มยทัศน์สามเสน นายแพทย์ปัญญาไข่มุก และนายแพทย์สมศักดิ์วัฒนศรี
ครับก็ต้อนรับเข้าสู่เบรกที่สี่นะ อันนี้เป็นช่วงทีวีล้วนๆจาก mcot วันนะครับ เมื่อกี้เราพูดกันตอนเบรกที่สองมีช่วงที่ผมว่าดีมากเลยนะ
สิ่งดีๆใหม่ๆในชีวิต
ใช่ใช่
ที่เกิดขึ้นหลังจากช่วงน้ำท่วม
ใช่ครับ อันนี้ก็มองว่าถ้ามีอะไรเพิ่มอีกไหม
โอ้มีเยอะเลย
ไหนลองว่าไปสิเออ
มีเยอะเลยเมื่อกี้เราพูดถึงนายกใหม่น้ำตานายกใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเลยนะ
อันนี้จริงๆ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นครับก็มีศัพท์ใหม่นะครับ
เออ
เอ่อเราเคยเห็นน้ำเป็นแก้วเป็นขวดเป็นโหล
ครับ
คราวนี้เป็นก้อน
เป็นมวล
เป็นมวล
มวลน้ำ
<laughs> เป็นมวล
นะเป็นมวลน้ำ
มวลน้ำ
ใหญ่ๆ
นะเป็นศัพท์ใหม่
มวลน้ำ
บิ๊กๆเลยนะครับอืม
นะครับ เอ่ออันที่เก้ามุมมองใหม่ของบ้านเรา
อืม
ผมเนี่ยออกเป็นผู้อพยพออกมาจากบ้าน แล้วพอถึงเวลาครบอาทิตย์หนึ่งก็ ขอกลับเข้าไปหน่อยเถอะ
กลับไปดูที
ทำอะไรเข้าไปทำอะไรไปชมวิว
<laughs>
เป็นบ้านกลางน้ำ
เออ
เป็นบ้านกลางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็เป็นบ้านกลางน้ำบางท่านได้ดีกว่านั้นอีกมีมุมมองทางอากาศครับ
อืม
เพราะว่าโทรทัศน์ก็จะมี นักวิชาการ
สกายวิว
สกายวิวแล้วก็ไปถ่ายบางทีเห็นอ้าวบ้านเรานี่อยู่กลางน้ำเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า ใช่
บางทีเราเราอาจจะเจอดารามาเยี่ยมเรานะ
ดารามาเยี่ยมบ้าน
โก
อืม
ก็มีนะครับ
ตีอะไรเงี้ยนะครับมา <laughs> ถ้าถ้า
อาใช่ใช่
ครับ
บางอันสิบอันที่สิบนะมีถุงยังชีพของตนเอง
อืม
นะ
เออ
ทุกทีเนี่ยเราจะ แพ็คข้าวแพ็คของเนี่ยอย่างเช่นไปต่างจังหวัดไปราชการหรือไปเที่ยวเนี่ย
ครับ อ่ามันก็มันก็เป็นรูทีนสูตร
เราก็รู้สึกปกตินะแต่พอบอกว่าจะอพยพเนี่ย
อ่า เป็นเรื่องละ
เออเราต้องคิดว่าเอ๊ะถุงยังชีพเราจะมีอะไรบ้าง
ผมก็เคยจดไว้นะก่อนก่อนจะออกจากออกจากหนีน้ำเนี่ย
อ่า
ที่โกนหนวด
เออ
นะอันนี้ประจำ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่สำคัญ
เอออะไรอ่ะ
ที่โกนหนวดไม่สำคัญ ขาดไปก็ไม่ตาย
<laughs>
หาซื้อใหม่ได้
คือมันลืมไงของพวกนี้นะครับที่โกนหนวดบ้างอ่าอ่าหลายๆอย่างคุณหมอเทศมีอะไรที่จับจ้องเข้าจะจงบ้าง
อืม เออ อ่ะแล้วอะไรอีก อืม
แว่นนะ
แว่นตา
อ๋อ
แว่นตา
เออใช่นะ
ไม่งั้นเป็นคนตาบอดเลยนะอ่านไม่เห็น
ไม่งั้นโอ้โห ลำบากมากครับ
พอขาดแว่นแล้วหมดท่าเลยนะ
มีหลานของลูกน้องผมคนหนึ่ง
ครับ
อายุก็ประมาณ ห้าหก ขวบเอง
อืม
เขาก็ดูการ์ตูน รูสู้ฟลัดนี่แหละ
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าคุณป้าคะเมื่อไหร่น้ำจะมา หนูเนี่ยเตรียมถุงยังชีพแล้ว
อ่
แม่
<laughs>
เตรียมถุงยังชีพแล้วเออก็ก็ไม่กล้าไปดูนะกลัวว่าเขาจะใส่อะไรก็ไม่ทราบแต่
า
อืม
ว่านั้นเขานอนก็ไปเปิดดูก็ปรากฏว่ามีนมกล่อง
โอ้โห
มีผ้าอ้อมแพมเพิร์ส
เออ
มีเอ่อเอ่อทิชชูทิชชูทิชชูเปียกมีทิชชูเปียก
ตุ๊กตาตุ๊กตาตัวโปรดอืม อืม
มีผ้าห่ม
อ่า
อ่า
อืม
อะไรแบบนี้คือเด็กหลังจากดูการสื่อแล้วเนี่ย
ก็
อืมอืม
เขารู้เลยว่าอะไรจำเป็นสำหรับเขา
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าใครก็คงไปพึ่งเขาไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ด้วยตัวเองได้มือหนึ่ง
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนได้ได้ทำกันมานะ
อ่า
ซึ่งมันน่าทึ่งมากเลยผมเองผมก็ได้เห็นศีลธรรมอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า
ครับ
การที่จะมีคนที่มาช่วยเหลือเนี่ยนะ
อืม
มันจะเกิดความรู้สึกดีในใจมากทีเดียว
อืมถ้าเขาได้ถ้าถ้ามีคนมาช่วยเราจริง
อืม
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะว่าภาวะหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถช่วยตัวเองได้มันมีบางเรื่อง
อืม
ที่มันพ้นความสามารถหรือพ้นอาชีพของเราไป
อือฮึ
ครับ
แล้วแค่แม้แค่เป็นสิ่งเล็กน้อยของเขาเนี่ยแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับเรา
ใช่ ยิ่งใหญ่มากเลยท
อืม
ั้ งที่ทั้งที่มองก็เป็นอย่างที่หมอทัศน์พูดนะแต่ว่ามันไม่ใช่อาชีพเราที่จะทำได้เราไม่รู้ทำยังไง
อืมอืม ครับ
อย่างเช่นอย่างเช่น
เช่น
พอน้ำขึ้นทั้งสี่สิบเซน
อือฮึ
รถธรรมดาเข้าไปขนไม่ได้อะ
อ่าครับ
อืม
แต่บังเอิญมีรถดั้มใหญ่ๆสักคันหนึ่งมาช่วยเรานะ
<laughs> โอ้โหเทวดามาโปรด
<laughs> ใช่ ตั้งแต่นั้นเองเนี่ยเราไม่มีทางทำอะไรได้เลยครับไอ้การที่จะติดต่อใครจะให้เช่าสมมติจะเช่าจริงๆนะ
เออ อ่าฮะ
ก็ไม่รู้จะโทรหาใครนะ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียว
อยู่ๆเขาโผล่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นเรื่องดีนะครับอันที่สิบเอ็ดนวัตกรรมใหม่สู้น้ำโอ้เห็นเยอะเลย
อืม
ผมเห็นถุงพลาสติกเนี่ยมันเป็นใบยักษ์เลย <laughs> แล้วก็เอารถขับเข้าไป
ห่อ เออแล้วห่อรถไหม
รถขับเข้าไปแล้วก็มัดมัด
มันมันมัด
โอ้
แต่เนี่ยมี
ไว้
โห
มีคนที่ผมรู้จักเนี่ยรถท่วมทั้งคันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไอ้ที่เอาถุงพลาสติกไปห่อรถไว้เนี่ยนะ
ท่วมเหรอฮะเอาไม่อยู่
เออความสวยก็คือน้ำที่ไหลมานะมันคงจะมีอะไรแหลมๆเนี่ย
ไอ้รูมี
อ๋อ
ไป
รู
ไปทิ่ม
ตำให้เกิดรูขึ้น
อือฮึ
หรือมีใครที่เหม็นเหม็นหน้าไปเจาะรู
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ถุงถุงแบบนี้นะครับ
<laughs> ครับ
มันต้องมีเทคนิคเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราห่อเฉยๆเนี่ยพอน้ำเข้ามาอุ้มปุ๊บเนี่ยมันจะบีบมาทุกทิศทุกทาง
ครับ อ๋อมันจะอัดเข้าหารถ
เพราะฉะนั้นมันอัดเข้าไปเพราะฉะนั้นจะมีของแหลมคม
อืม
ขาดด้วยตัวเองเ
อืม
ครับ
พราะฉะนั้นน้ำก็จะลีกเข้าไป
ใช่
มันวิธีการก็คือต้องเอาอะไรไปสอดใต้รถเพราะว่าใต้รถมันจะมีของแหลมคมอย่าง
อืม
ใช่
เช่นโฟมหรืออะไรก็ได้
ถูกต้อง
อืม
นะครับพอรถขับเข้าไปนะเอาถุงเอาโฟมใส่ใส่เพื่อไม่ให้มันขึ้นมาโดนฉีกขาด
คือคนที่ไว้เขาจะลืมนึกว่าน้ำเนี่ยจะมี pressure เสมอเลย
ครับ
อืม
ทุกๆหนึ่งเมตรจะมีแรงดันหนึ่งตัน
ใช่
หนึ่งตันนี่ไม่ใช่เล็กๆนะ
อืม
เท่ากับรถคันหนึ่งอะรถ
มี
อืม
สมัยใหม่นี่ซื้อจากถอยป้ายแดงมาเนี่ยคาราคาราตัน
ตันหนึ่ง ครับ
ไอ้แรงจะทำอย่างนี้เองมันอาจจะอัดเข้าไปที่ตรงแหน่งบางจุดที่มันแหลมที่เป็นคมของรถยนต์นะ
ที่มันแหลมคมใช่ ครับ
แล้ว
ก็ทะลุน้ำก็เข้า
ครับ
ครับ
มีเพื่อนบอกว่า มันลอยไปลอยมาแล้วมันกระแทกปูนด้วยผมไม่ทราบเป็นไปได้ไหม
อืม อ๋อ
อืม
ปรากฏว่า
ลอยลอยลอย
ปรากฏว่ามันทำให้รถเสียหายเพราะว่ามัน มันต้องต้องมัดมันไว้ด้วย
ผมว่าเอาจริงๆนะ
ใช่ใช่ฮะคือน้ำหนักของของรถหนึ่งตันเนี่ยแต่ปริมาณของรถเนี่ยเกินสองคิว
ใช่
อืม
เกินสองคิวก็แปลว่าท่วมครึ่งคันเนี่ยมันจะลอยละมันจะลอยไปไหนก็ตอนไหนละ
อ่า
พาไปชนคนนู้นชนนี่ไปเรื่อยนะ
ครับ
แต่ว่าผมว่านะรถคันหนึ่งเนี่ยนะถ้ามันไม่เกิดเจออย่างที่เขาทั้งคืนเจอท่วมเลยเนี่ยนะ
อือฮึ
รถมันวิ่งเร็วกว่าน้ำนะ
อ๋อวิ่งหนีทันอยู่แล้ว
อืม
ใช่ยังไงก็ต้องต้องอย่าไปไว้ให้มันจอดให้มันให้มันมาห่อนี่
<laughs> ให้นอนนอนตื่นไวหน่อย
ใช่ครับ
นอนตื่นไวหน่อย
นวัตกรรมยังมีอีกไหมจ๊ะ
อืมมีอีกครับสวนสัตว์ใหม่ๆบางคนเนี่ยซีลบ้านอย่างดีเลย
อืม
เออ
น้ำท่วมเข้ามาก็ไม่เข้าบ้านนะปรากฏว่ามองไปเนี่ยเป็นหน้าต่างกระจกแล้วมีระดับน้ำปรากฏว่ามีปลาอยู่ข้างนอก
ครับ
เป็นปลาที่ตัวเองเลี้ยงไว้
ที่บ้านผม ที่บ้านผมมีปลาว่ายรอบบ้านเลยเออ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ชีวิตรูปแบบใหม่นะครับได้กลายเป็นผู้อพยพ ได้กลายเป็นจิตอาสาก็มี
อืม
มีจิตอาสา
อืม
บางคนต้องกลายเป็นกรรมกรต้องขนข้าวขนของด้วยตัวเองนะครับ
สำคัญมาก ผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นกรรมกรคือเป็นหมอเลยนะเนี่ยมือด้านหมดเลยเนี่ยน่าสงสารไหม
เออ น่าสงสาร น่าสงสารไหม <laughs> ไม่ค่อยน่าสงสาร
มีอันหนึ่งนะ
อืม
นอกจากเป็นกรรมกรแล้วเนี่ยจะรู้น้ำหนักสิ่งของที่ตัวเองซื้อมา
อืมใช่ใช่
ต้องยกตู้เย็นเองอย่างเงี้ยครับ
ใช่ สิ่งที่สำคัญนะความรู้ใหม่นะครับความรู้ใหม่เกิดขึ้นเยอะเยอะเลยที่ที่ที่เราจะต้องหามาเพื่อเผชิญกับภาวะนี้
อืม
นะแล้วก็ขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆเอ่อต้องมีการคิดใหม่อย่างยั่งยืนมีการวางแผน
ครับ
มีแผนในอนาคตมองอนาคตนะครับไม่ใช่อยู่ไปวัน
ใช่ใช่
ตั้งแต่ซื้อบ้านนะว่าจะเลือกทำเลไหนอะไรอย่างงี้
ๆอืม ครับ ใช่ มีบ้านใหม่ตอนนี้บางคนจะต้องได้บ้านใหม่แล้วเพราะว่ามันอาจจะพังไปแล้วทั้งหลังนะครับ
อืม ใช่
เอ่อบางคนก็บอกว่าแค่เฟอร์นิเจอร์ใหม่หรือทาสีใหม่หรือส้วมใหม่ท่อใหม่ระบบการน้ำใหม่ทีวีวงจรปิดใหม่ไว้ดูว่าน้ำขึ้นแค่ไหน
ที่รู้ก็คือว่าเงินฉุกเฉินที่เก็บสะสมไว้เนี่ย
ได้
ไม่มีใหม่เลยหมดเกลี้ยงเลย
ได้ใช้ได้ใช้คราวนี้ได้ใช้คราวนี้นะครับเป็นเงินเพื่อฉุกเฉินจริงๆอันรองสุดท้ายครับความสามารถใหม่
<laughs> ได้ใช้หมดเลย นะครับ อืม
เราอาจจะต้อง พายเรือเป็น
โอ้
อาจจะต้องเดินบนน้ำ
นี่เรื่องพายเรือนี่ผมเจออะไรกันนะ
อืม เจอเลยใช่ไหม
ผมพายผมได้เรืออันหนึ่งนะแต่มันไม่ไปอ่ะ
นะฮะ มันหมุน
<laughs> มันหมุนแล้วก็มันก็ไหลตามน้ำซะมากกว่าที่ผมพายนะ
ใช่ใช่
เออครับ
มันยากฮะมันยากมันเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นต้องมีต้องมีพายหน้าหลัง
มันยากทีเดียวนะฮะ ก็หลังๆค้ำถอดดีที่สุด
อืม
ใช้ค้ำลงไปที่พื้นถนนเลย
ครับ
ครับ
และสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือมุมมองใหม่ของชีวิต
นะครับ
อืม
ต้องมองด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่
นะครับอยู่ด้วยความมีเหตุผลอยู่ด้วยความมีพอประมาณด้วยความมีภูมิคุ้มกัน
สติสำคัญที่สุดเลย
สตินะฮะมีปัญญาคือความรู้แล้วก็มีจริยธรรมในการที่จะครองชีวิต
อืม ครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นที่เราค้นพบใหม่ๆในชีวิตซึ่งธรรมดาแล้วไม่เคยเห็นไม่เคยรับรู้
มีผู้ฟัง
นะครับ
เข้ามา ไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเพราะว่าเขาคงจะไปอันนี้อันนี้จะไปออกในรายการวิทยุนะครับ
<laughs>
ครับในช่วงนี้ก็คงนำท่านไปพบกับวิดีโอคลิป ที่น่าสนใจนะครับเป็น สารคดีภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรติซึ่งเรานำฉายติดต่อต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระองค์ท่าน
อืม
ในการที่จะต่อสู้กับชีวิตน่าจะเป็นตอนที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะ
ครับ
ก็คงติดตามต่อไป แล้วก็หลังจาก สารคดีเฉลิมพระเกียรติแล้วก็จะเป็น
เราสามคนก็ถือโอกาส
เรื่องของสารคดีของสุขภาพ
อ้าว
ของผู้อุปถัมภ์รายการ
อืม
สองตอนต่อเนื่องกันนะครับ
ด้วยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้รายการของเรา
ก็ถือโอกาสลาซะเลยนะครับหมอปัญญาไข่มุกครับ
ครับ มายทัศน์สำเสนครับ
ทะเลศกาสนัยระวงศ์ครับ
กลับลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้า ให้เงินไม่ได้เหรอ
แต่ให้เงินไปเงินก็หมด ได้หม้อได้กระทะไปเนี่ยไปเลี้ยงชีพหาเงินต่อได้นะจ๊ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสไว้ว่าเราอย่าให้ปลากับผู้ยากไร้เราควรจะให้เบ็ดเพื่อเขาจะได้ไปหาทำมาหากินเลี้ยงต่อไง
ยายจ๊ะยายไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ยายไม่ต้องไหว้ฉันหรอกจ้ะ ถ้ายายอยากจะขอบคุณ ยายกราบพระเจ้าอยู่หัวดีกว่านะ
ประกาศ เนื่องด้วยพี่น้องภาคใต้ของเรา โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช กำลังประสบภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติ จากพายุไต้ฝุ่น เกิดเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงขอเชิญให้พี่น้องประชาชนคนไทย ช่วยกันบริจาคปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เครื่องยังชีพ หรือสิ่งต่างๆ พอที่จะเยียวยาผู้เจ็บป่วยได้ ขอเชิญมาบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต
จากเหตุการณ์ตะลุมพุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นอกจากความเสียหายที่ทำร้ายทั้งชีวิตและน้ำตา สิ่งที่ได้รับคือน้ำใจ และการช่วยเหลือของผู้คนมากมายมหาศาล ที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงรวบรวมน้ำใจจากพี่น้องทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์ในวันนั้น จึงเกิดเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จนเมื่อฉันได้ทำงานกับมูลนิธิ ทำให้ฉันเข้าใจถึงคำว่า ทำบุญกับพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างไร
ผมประวิตรครับ
อ่ะคุณประวิตรพระองค์ท่านรับสั่งให้ลงชุมพรเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ
พายุใหญ่กำลังจะเข้าพรุ่งนี้เช้า
พระองค์ท่านให้ลงไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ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 ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
อ้าวพวกเราเตรียมตัวลงชุมพร จะเกิดเหตุร้ายในอีกไม่กี่ชั่วโมง เราต้องรีบไปช่วยให้ทันนะ ถุงยางชีพพระราชทานมีเท่าไหร่ขนมาให้หมดเลย เร็ว
อ่าตั้งวงสิคะ ดูซิสวยๆ ไหนดูซิ ขี่ดีๆนะลูก นี่หลังต้องตรงนะมองไปข้างหน้า แขนนะคะแขน
เด็กๆจ๊ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครูมีธุระด่วน
คุณครูจะไปไหนเหรอคะ
ครูต้องไปเป็นไปรษณีย์จ้ะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวโตขึ้นก็รู้เองนะไปก่อน
ประกาศประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุไต้ฝุ่นจะพัดเข้าฝั่งอ่าวไทยในวันพรุ่งนี้ ให้งดออกเรือและเตรียมการอพยพโดยด่วน
อ้าย มื้อนี้เฮางดออกเรือดีบ่ ข้อยสังหรณ์ใจจั่งใดก็บ่ฮู้
มึงอีบ้า ฟ้าคืนแค่นี้ทำไมกลัว อยู่กับน้ำอย่ากลัวคืนอยู่ใต้ไฟอย่ากลัวฝน ไอ้พันเนี่ยกูเจอมามากแล้ว ช่วงนี้ปลากำลังชุก ไอ้มึงเหลือก พายุก็ไม่มีกินมึงอะไร
คุณหมอคะ รีบกับข้าวเก็บของไปกันเถอะค่ะ
คุณไปเถอะ
ทำไมล่ะคะคุณหมอพรุ่งนี้เช้าพายุก็จะเข้าแล้วนะคะ
ผมรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณหมอจะทิ้งชีวิตของคุณหมอไว้ที่นี่เหรอคะ
คุณรู้ไหมว่าที่ผมเนี่ยเป็นหมอได้เนี่ยผมได้ทุนจากพระเจ้าอยู่หัว เจ้าอยู่หัวไม่เคยทิ้งเราแล้วเราจะทิ้งคนที่นี่ได้ไง ไปคุณไปก่อน ไม่มีใครรู้หรอกว่าที่พระเจ้าอยู่หัวให้ทุนเรียนจนจบหมอต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมจะขอตอบแทนคุณของพระองค์ท่าน ให้ดีที่สุด
พายุเข้าที่ชุมพร
ชุมพรตรงไหนพี่
อำเภอปะทิว
พี่ ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมพายุเข้าที่ปะทิวเหรอแล้วลูกล่ะลูกของเราอยู่ที่นั่นนะ ลูกจะไปยังไงอะ
พี่ว่าเราใจเย็นๆก่อนดีกว่า
พี่แล้ว
ว่าไงครับรถพร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในตอนนี้หลายๆพื้นที่ของประเทศยังคงประสบภัยน้ำท่วม ผู้ประสบภัยจะต้องใส่ใจในเรื่องของอาหารเป็นอย่างมาก เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินอาหาร และส่งผลเสียต่อสุขภาพ อาหารที่เหมาะในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นอาหารกึ่งสำเร็จรูป อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป และปลากระป๋อง ซึ่งนอกจากสะดวกแล้ว ยังมีราคาประหยัด เก็บได้นาน ควรดูวันเดือนปีหมดอายุที่ฉลากอาหารให้รอบคอบ ที่สำคัญ ควรเป็นกระป๋องแบบพร้อมเปิด แนะนำว่าควรเลือกกินรสจัดสลับกับรสจืด หรือไม่ใส่เครื่องปรุง เพราะมีโซเดียมหรือเกลือเยอะ และถ้ารับประทานแต่อาหารแห้ง อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหล่านี้ ติดต่อกันเป็นเวลานาน จะไม่ดีต่อสุขภาพได้ แต่นอกจากอาหารกึ่งสำเร็จรูปแล้ว ยังมีอาหารอีกหลายอย่างที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ อาหารปรุงสำเร็จที่เก็บได้นาน บูดเสียช้า เมนูที่เหมาะเช่น ไข่ต้ม ไข่เค็ม น้ำพริกต่างๆ หมูหยอง กุนเชียงทอด หมูทอด หมูแผ่น เนื้อแดดเดียว เนื้อเค็ม ปลาเค็ม หมูเค็ม หมูหวาน เนื้อหวาน ปลาแห้ง หรือข้าวเหนียวนึ่งธรรมดา ข้าวกระป๋อง ข้าวหลามที่ไม่ใส่กะทิ แครกเกอร์ ซีเรียลอัดแท่ง ขนมปังกรอบ อาหารเหล่านี้จะเก็บไว้ได้หลายวัน แต่ควรที่จะเลี่ยงขนมปังปอนด์ เนื่องจากมีอายุสั้นและขึ้นราได้ง่ายสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กเล็ก อย่าลืมนม ยู เอช ที ที่สามารถเก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น ซึ่งนอกจากเด็กแล้ว ทุกคนในครอบครัวก็สามารถดื่มได้ผักและผลไม้ก็จำเป็นต่อการบริโภค เพราะร่างกายของเราต้องการวิตามิน ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ควรเก็บผักและผลไม้สดเอาไว้บ้าง ผลไม้สดบางชนิดเช่น พวกแอปเปิล กล้วย ส้ม เก็บไว้รับประทานได้ แม้ไม่อยู่ในตู้เย็น แต่ก็ควรล้างให้สะอาด และไม่ควรเก็บไว้นานเกินหนึ่งสัปดาห์ หรืออาจจะเก็บเป็นประเภทของผลไม้อบแห้ง หรือผลไม้กระป๋องก็ได้หากมีของสดในตู้เย็น เป็นไปได้ควรล้างให้สะอาด เพราะหลังจากนี้คุณอาจไม่มีน้ำสะอาดให้ล้างมากนัก แล้วก็จัดการปรุงให้อร่อย เท่าที่เวลาเอื้ออำนวย คุณอาจยังพอเก็บไว้รับประทานได้ หนึ่งถึงสอง วัน ก่อนที่จะต้องรับประทานแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือปลากระป๋อง สิ่งสำคัญอีกสิ่งคือ น้ำสะอาด หากมีเครื่องกรองน้ำ ควรกรองน้ำเก็บไว้ให้มากๆ เพราะมันคือสิ่งจำเป็นอย่างมาก สำหรับการเอาชีวิตรอดในช่วงน้ำท่วม หากล่องหรือถังที่ปิดฝาได้สนิทสำหรับบรรจุอาหารแห้ง แต่ไม่ควรบรรจุจนเต็มหรือหนักจนเกินไป ควรเหลือที่ว่างเอาไว้ด้วย เผื่อเวลาน้ำมาจะได้ลอยได้ ไม่ต้องเสียเวลาแบกหนีน้ำ หากเป็นถังที่มีหูด้วยก็จะยิ่งดี เพราะสามารถใช้เชือกร้อยเข้าด้วยกันลอยหนีน้ำได้ง่ายๆ คุณจะได้มีเวลาไปยกของส่วนอื่นที่สำคัญกว่า ถังหรือคูลเลอร์ที่สามารถกักความเย็นได้ การซื้อน้ำแข็งมาใส่แล้วแช่อาหารบางส่วนที่ปรุงไม่ทัน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี เพราะมันจะช่วยยืดอายุผักและผลไม้สำหรับเก็บไว้บริโภคในยามน้ำท่วมได้นานขึ้นอีกนิด โดยเฉพาะในบ้านที่มีตู้เย็นมีขนาดใหญ่ไม่สามารถขนย้ายหนีน้ำได้ หรือไม่มีกระแสไฟทำให้ไม่สามารถทำความเย็นได้ นอกจากนี้อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือติดบ้านเอาไว้ด้วย สำหรับไว้ทำความสะอาดมือก่อนรับประทานอาหาร เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่มากับกระแสน้ำ แต่ไม่ควรเลือกชนิดที่มีฤทธิ์รุนแรง เพราะผิวหนังของเรานั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนอิฐปูน ชั้นของผิวหนังอาจถูกทำลายได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อน้ำท่วม ผิวหนังจะเปื่อยง่าย เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีฤทธิ์รุนแรง อาจทำลายผิวหนังได้รวดเร็ว และสร้างความเจ็บปวดเพิ่มในช่วงน้ำท่วมได้ นอกจากเรื่องของอาหารที่เราควรใส่ใจให้มากๆ เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อโรคภัยต่างๆ ที่จะมาในช่วงนี้แล้ว เราควรที่จะต้องมีสติให้มากๆ ในการรับฟังข่าวสาร และประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดฟอร์เฮลท์ไกด์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สุขภาพดีกับสามหมออารมณ์ดี โดยนายแพทย์มยทัศน์สามเสน นายแพทย์ปัญญาไข่มุก และนายแพทย์สมศักดิ์วัฒนศรี